สวัสดีครับ ช่วงชวนเพื่อนอ่านนะครับ เรามาอ่านต่อ กันจากครั้งที่แล้วกันเลยนะครับ การเลือกอาชีพด้วยลางสังหรณ์ เลือกสิ่งที่สำคัญ คุณเป็นคนเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองไหมครับ จากการสำรวจของดอกเตอร์ไวท์แมนพบว่าคนที่ดวงดีเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองมากกว่าคนที่ดวงไม่ดีมาก โดยเฉพาะเวลาตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ เช่น เรื่องเงิน หรือเรื่องอาชีพ คนที่เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเอง เป็นคนดวงดีมากกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ยากเวลาคิดถึงเรื่องลางสังหรณ์ คือการมองให้ออกระหว่างลางสังหรณ์ที่มา จากความอยาก กับลางสังหรณ์ โดยเนื้อแท้จริงๆ เช่นเวลาไปเดินห้างสรรพสินค้า บางครั้งความรู้สึก จะบอก เอ๊ะ อันนี้ดีจัง แต่นั่นเป็นลางสังหรณ์จริงๆหรือเปล่า หรืออันที่จริงแล้วเป็นแค่อารมณ์ อยากได้เฉยๆ ในหนังสือมักเขียนวิธีการหักห้ามตัวเอง เวลาจะซื้อ ของด้วยการถามตัวเองว่าอันนี้มันจำเป็นจริงๆหรือเปล่า และส่วนใหญ่จะตอบ กลับมาว่าไม่จำเป็น วิธีนี้ผมเองก็เห็นด้วย ผมก็เคยถามตัวเองแบบนี้จนได้คำตอบว่านอกจากหนังสือแล้ว ที่เหลือส่วนใหญ่ ไม่มีอะไรจำเป็น ตอนนี้จึงกำลังจัดการ กับข้าวของที่ไม่จำเป็นของตัวเองให้หมด แล้วทีนี้ลางสังหรณ์จริงๆคืออะไร ลางสังหรณ์คือการเข้าถึงฐานข้อมูลอันเป็นประสบการณ์ที่สั่งสมมาในอดีตโดยมีสมองคอยประมวลและสรุปออกมาในชั่วพริบตา กล่าวคือลางสังหรณ์จริงๆไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากความอยาก หากต้องการขัดเกลาลางสังหรณ์ที่แท้จริง ก็ต้องทำการเพิ่มฐานข้อมูลก่อน พูดให้กระชับคือการสั่งสมประสบการณ์จำนวนมาก สิ่ง ยิ่งมีประสบการณ์มากเท่าไหร่ ลางสังหรณ์ก็มีความแม่นยำมากขึ้นเท่านั้น คนส่วนใหญ่ใช้ลางสังหรณ์เวลาเจอเพศตรงข้ามครั้งแรก คงไม่มีใครเริ่มด้วยการถามอายุหรืออาชีพใช่ไหมครับ มีมาม่าซังในคลับหรูย่านกินซ่า เขียนหนังสือและพูดออกรายการโทรทัศน์ ถึง วิธีดูผู้ชายให้ออก คือการแยกแยะผู้ชายจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายปีอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะดูรองเท้า ดูนาฬิกา แขนเสื้อเชิ้ตโผล่ออกมาแบบไหน วิธีถือแก้วเป็นอย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นหลักการที่ใส่เข้ามาทีหลัง อันที่จริงแล้วทั้งหมดมาจากสิ่งที่บรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ หรือเป็นความรู้สึกที่อธิบายเป็นคำพูดได้ยาก ซึ่งก็คือลางสังหรณ์นั่นเอง ผมขอพูดซ้ำอีกทีนะครับว่ายิ่งสั่งสมประสบการณ์มากเท่าไหร่ ลางสังหรณ์ก็จะยิ่งชัด และแม่นยำมากขึ้นเท่านั้น อย่างนักประมูลปลาทูน่าในตลาดขายส่งสัตว์ทะเล แค่พวกเขาดูรอยตัดที่หางปลาและดมกลิ่นก็รู้รายละเอียดทั้งหมดราวกับสแกนปลามาแล้วทั้งตัว คนที่มีลางสังหรณ์ยอดเยี่ยมยังเป็นนักประมูลปลาที่ประสบความสำเร็จ บรรดาคนที่ตาดีก็เช่นเดียวกัน อย่างพวกนักเล่นโบราณวัตถุไม่ว่าจะใช้คำอธิบายแบบไหน ก็ยังมีวิชาที่ถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ต้องอาศัยการสัมผัสกับของจริง นับครั้งไม่ถ้วนจึงจะสามารถแยกแยะของจริงกับของปลอม ได้ด้วยดูแวบเดียว การที่ลางสังหรณ์ไม่ต้องอาศัยคำพูดนั้นทำให้มืออาชีพส่วนใหญ่ที่ใช้กึ๋นหรือประสาทสัมผัสอันละเอียดอ่อนกลายเป็นคนพูดน้อย ในชีวิตปกติทั่วไป เวลารู้สึกถึงลางสังหรณ์อะไรบางอย่างขึ้นมา ให้ลองทำตามลางสังหรณ์นั้นดู โดยไม่ต้องใช้คำพูดไปวิเคราะห์นู่นนี่ หากผลลัพธ์นั้นออกมาดี คุณจะเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองมากขึ้น คนโชคดีเชื่อและขัดเกลาลางสังหรณ์ เวลาเลือกเมนูอาหาร เลือกสีเสื้อกันหนาวตอนช้อปปิ้ง เลือกเส้นทางเดินออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเล็กน้อยแค่ไหน ขอให้ลองเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองดูนะครับ ลางสังหรณ์น่าจะตอบสนองความคาดหวังของคุณ และทำให้ผลลัพธ์ออกมาดี และนั่นคงทำให้คุณโชคดีขึ้นอีก ถ้าคิดว่ามี มันก็จะมีโอกาสอยู่ทุกที่ มองลายบนเพดานห้องอยู่ดีๆ ก็เห็นคล้ายหน้าคนขึ้นมา ตั้งแต่นั้นเลยมองเป็นหน้าคนตลอด คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ ได้ยินว่าหลักฐาน หลักการพื้นฐานเวลารังสีแพทย์ ดูภาพเอ็กซเรย์ คือต้องดูด้วยสมมุติฐานว่ามีอาการเป็นโรค ไม่ใช่สมมติฐานว่าไม่มีอาการผิดปกติ แต่ ให้คาดคะเนว่ามีความผิดปกติ การดูโดยตั้งสมมติฐานไว้ก่อนว่ามีความผิดปกติ เช่นเนื้องอก กับ การดูโดยคิดว่าคงไม่มีอะไร ให้มุมมองแตกต่างกัน เมื่อคิดว่ามี จะมองเห็นโอกาส ถ้าคิดว่าไม่มีจะมองไม่เห็นสิ่งที่น่าจะเห็น แต่ถ้าคิดว่ามีจะมองสิ่งที่น่าจะมองเห็น การที่บรรดาคนที่ดำรงชีพอยู่ด้วยการดำน้ำจับปลาสามารถมองเห็นปลาหมึกหรือปลาคาซาโกะ ที่พรางตัว ไปกับพื้นทะเล ได้แบบที่มือสมัครเล่นแยกไม่ออกก็เพราะ พวกเขามองพื้นทะเลด้วยสมมติฐาน ว่ามีเหยื่อเหล่านั้นซ่อนอยู่นั่นเอง เมื่อเชื่อว่ามีลางสังหรณ์จะตอบสนองไปทางนั้น ฉันดวงดีนะ เวลาคิดถึงใครขึ้นมาจู่ๆ คนนั้นก็โทรมา ไม่ก็บังเอิญเจอข้างนอก หลายคนคงคิดเหมือนกันใช่ไหมครับว่าฉันก็เป็นคนที่เจอแบบนี้ปกติก็น่าจะได้รับโทรศัพท์จากคนที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไร หรือบังเอิญเจอข้างนอกเหมือนกัน แต่ถึงจะเจอกันก็อาจจะไม่ได้สังเกต หรือถึงจะสังเกตก็คงจะแค่ทักทายทั่วไปและแยกย้าย ไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษจึงไม่ได้จำเท่าไหร่ แต่เวลาที่ได้ติดต่อหรือได้เจอ คนที่คิดถึง เราจะรู้สึกประหลาดใจและคิดว่าเป็นความบังเอิญที่มีความหมาย เวลาแบบนี้คนที่ดวงดีจริงๆจะแบ่งปันโชคนี้ ให้อีกฝ่ายด้วย อ้าวโชคดีจัง กำลังอยากจะเจออยู่พอดี ไม่ก็กำลังคิดอยู่พอดีเลยนะ เพียงแค่เราถ่ายทอดความรู้สึกดีๆออกไป อีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้สึกดีที่ตัวเองดูมีคุณค่าขึ้นมา ถ้ามีเรื่องอะไรให้ช่วยเวลาแบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็พร้อมที่จะรับฟัง เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าเรื่องเรื่องส่วนตัว การพูดคุยจะทำให้ดีกว่าการที่ไม่ได้เอ่ยปาก อะไรขึ้นมาก่อนเลย คนโชคดีจะทำแบบนี้เพื่อให้ตัวเองโชคดียิ่งขึ้น ถึงหน้า ห้าสิบห้า นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอ่านกัน ในครั้งต่อไปนะครับ ขอชวนเพื่อนมาอ่านกันนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ